นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับ ผมอยากขอเรียนถามเนี่ยว่าสาเหตุที่เฮ็ดประกันโรคร้ายแรงกับผมเนี่ยเพราะเหตุใดครับผม
อนิจจังทุกขังอนัตตาความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย มันมีทั้งพระทั้งโยม
ครับ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยมันเป็นสมมติเป็นมนุษย์มาแล้วแต่เป็นเป็นพระก็ตามเป็นโยมก็ตาม ในส่วนของความเป็นร่างกายต้องอาศัยอาหาร อาศัยน้ำอาศัยยาอาศัยการรักษาทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะต้องอาศัยทางโลก แต่จิตใจนี่ต้องอาศัยทางธรรม เพื่อที่จะฝึกฝนขัดเกลากิเลส แต่ความเป็นพระเนี่ยมันมี ทั้งสองอย่างคือมีทั้งด้านจิตใจและร่างกายแต่ร่างกายนี้จำเป็นต้องอาศัยทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการรักษา เนื่องจากคนเราเนี่ยมันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ความเจ็บเนี่ยใครก็หนีไม่พ้นตามหลักกฎแห่งกรรมกฎแห่งธรรมชาติมันมีอยู่แล้วแต่การรักษาที่เป็นโรคร้ายหรือโรคหนัก
ครับ
มันก็ต้องมีการรักษาเนี่ยที่ต้องได้ใช้จ่ายเยอะมาก
ครับ
แต่อาตมาเนี่ยก็ได้ทำประกันไม่ได้
เป็น
รักษาโรคร้ายไว้แต่ทีนี้เนี่ย
อ่าเป็นเป็นสะสมทรัพย์เนาะพระอาจารย์
เป็นสะสมทรัพย์แต่ทีนี้นี่เรื่องโรคร้ายเนี่ยไม่รู้ว่าเรามีหรือไม่มีเนี่ยแต่ว่าแต่ในเมื่อมันมีแล้วเนี่ยมันจะต้องอาศัยปัจจัยเนี่ยไว้เพื่อที่จะรักษาโรคร้ายที่มันมีการใช้จ่ายสูงหรือจะไปเอาที่ไหนเราก็ยากอยู่ว่าเพราะว่าบวชมาแล้วนี่มันต้องอาศัยศรัทธาปัจจัยญาติโยมแต่ที่นี้ปัจจัยญาติโยมเนี่ยในส่วนของตรงที่จะมาใช้จ่ายเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะมีจะมาทันไหมหรือว่าจะจะได้มายังไงแต่ว่าถ้าเราได้ทำประกันไว้เนี่ยในส่วนของตรงนี้ก็น่าจะเป็นเป็นข้อดีอย่างมากอยู่
ครับ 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 พระอาจารย์ช่วยรีวิวตัวแทนให้หน่อยครับ
ในส่วนของตัวแทนนะ
ครับผม
ก็ได้ทำมาฉบับก่อนนั้นก็โอเคก็มีความสม่ำเสมอในการดูแลรักษาในส่วนของให้การให้ข้อมูลหรือติดขัดสงสัยในส่วนใดก็ได้ให้ความชัดเจนถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อถือได้มีความไว้วางใจได้
ครับสาธุไป
ดังนั้นเนี่ยก็ขอฝากคุณวิชัยดีล้ำ
ครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของกรุงเทพประกันชีวิตนี้ไว้นะอาตมาก็การันตีได้ว่าเออโอเคถือว่าดูแลสม่ำเสมอดูแลเป็นอย่างดีเจริญพร
ครับ สาธุพระอาจารย์ครับ
Endless like the sky.